ลุลาค่ะที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ค่ะ
เมื่อวันเสาร์ ประโยคนี้มาจากไหน
<laughs> กับโพสต์ค่ะ
มันเอ่อมันไม่เกี่ยวกับคู่ที่ฉันนะคะ
อ้าว
มันเกี่ยวกับข่าวอะไรอย่างงี้มากกว่า แล้วเหมือนแบบเราทำเพลงไงเหมือนเราก็ต้องเก็บข้อมูลทางรักที่มันแบบว่าสมหวังกับรักที่มันแบบไม่สมหวังอะไรเงี้ย
อืม
แล้วช่วงนี้มันมีข่าวที่มันไม่ค่อยสมหวังเยอะหรือว่าคู่รักทะเลาะกันหรือว่า สามเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่ไงเรา เราอ่านแล้วเราก็ เออเหมือนรู้สึกอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเก็บไปทำเพลงแล้วกัน
แฟนๆก็เป็นห่วงว่าอุ๊ยหรือว่าเป็นคู่คุณหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ใช่เลยแบบ
ไม่ใช่
มีความสุขดีแต่แค่แบบ พอเราดูข่าวคนอื่นแล้วก็แอบ แอบเออนิดนึงแบบว่า เศร้าใจแทนนิดนึงเลยอะ
คนทักมาถามเยอะไหมคะพี่ลูก
อ๋อไม่ไม่หรอกค่ะเขาคิดว่าเขาน่าจะรู้ เพราะว่าเราก็เสพข่าวเท่าๆกัน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้นอนเท่ากัน <laughs> เออไม่ไม่มีพิเศษค่ะ
กับข่าวไหน กับข่าวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็มันเหมือนถ้าเราถ้าเราอ่านเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวหน้า เดี๋ยวหน้าข่าวมันก็ขึ้นมาเอง
เออ
ก็เท่าๆกัน แต่ว่าเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่ามัน เออทำไมความรักมันทุกข์จังเลยอะไรเงี้ยเราก็เราก็เคยรู้สึกอย่างนั้นมาก่อนอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็เก็บเอามาเดี๋ยวเอาไปทำเพลงค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกๆเลยไหมที่เราโพสต์เหมือนความรู้สึกเกี่ยวกับ
นิดนึงธรรมดาเราจะไม่ใช่ธรรมดาเราจะไม่ค่อยยุ่งแบบเรื่องของใครอะไรเงี้ย
เพราะปกติเราไม่ค่อย
แต่ว่าอันนี้หดหู่จริงหดหู่จริงก็เลยแบบ นิดนึงละกันอะไรเงี้ยเออ
ถ้าถามในมุมของเรามันหดหู่ยังไงบ้างถ้ามองเรารู้สึกว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมมันถึง
อ๋อ จริงๆเราว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าแค่ ในอดีตอาจจะไม่มีคนพูดเยอะเท่านี้ อันนี้คือพูดเยอะแล้วก็เยอะมาก <laughs> เยอะทุกอย่างคือเหมือนแทบจะไลฟ์สดอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่า เออมันเหมือนกันว่าพอเราไปรู้เรื่องคนอื่นเยอะๆแล้วมันก็ทำให้เราเออเศร้านิดนึงเออก็เลย ตัดปัญหาก็คืออาจจะพักแป๊บนึงอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยว ทั้งหมดนี้เราอ่านแล้วเราก็มาประมวลทำเพลงอะค่ะ เพราะว่าเวลาเราทำเพลงเราต้องนั่งวิเคราะห์แบบพฤติกรรมความรักของคนว่าเขาคิดยังไงเขาปฏิบัติกันยังไงอะไรเงี้ย มันก็เป็นข้อมูลทั้งหมดเลยอะ
พอเสพเยอะๆแล้วมีโอกาสได้ไปนั่งแชร์กับคนของเราไหมคะคุณลิ
เล่าสู่กันฟัง
เออแล้วส่วนฟังเนี่ย
เขาก็เหมือนแบบเออเธออ่านข่าวเยอะไปแล้ว
อ๋อเหรอเขาเขาก็มามาเตือนๆเราบ้าง
<laughs> เออ เราว่าผู้ชายอาจจะไม่ได้เสพเยอะเท่าเราเนาะผู้ชายเขาก็ไปดูบอลดูอะไรอย่างเงี้ยพอเราดูเยอะๆแล้วแบบพอเจอผู้หญิงด้วยกันนะเออเจอผู้หญิงด้วยกันแล้วมันจะคุยเรื่องเนี้ย
อืม
แล้วพอเราคุยเรื่องนี้เราก็จะเหมือนอินอะเพราะว่าเราเราทำเพลงรักเพลงอกหักเพลงอะไรเยอะอะไรเงี้ยเออแล้วพอเหมือนเราเอากลับไปเจอเขาแล้วเราก็จะมีความแบบซึมๆนิดนึงเขาก็จะถามเราเป็นอะไรอะไรเงี้ย
แสดงว่าเขาดูออกว่าเราแซด
นิดนึงนิดนึงมันก็บอกโอ้ยมันไม่ใช่เรื่องของเราเลยเพราะเพราะฉะนั้นก็แบบถอยแป๊บนึงพักแบบเสพข่าวก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆพอเสพจนโพสต์มันทำให้เราดิ่งไหมหรือว่าทำให้เรารู้สึกว่าอยู่กับมันจนรู้สึกว่า หมองมนคนนี้
หมุนหมอง
ก็
มันหมองไปกับข่าวด้วย
จริงๆเราว่าน่าจะมีน้องๆเยอะนะคะที่อยู่ในภาวะ ใกล้ๆกันแบบจากที่เราทำเพลงมาแบบสัมภาษณ์มาเยอะอะไรเงี้ยเราว่าหลักๆก็คงเป็นเหมือนพี่ๆสอนน้องด้วยอะว่าแบบ เราก็เข้าใจดีว่าบางเรื่องเราก็ปล่อยวางยากแต่ว่าถ้ามันดีกว่าก็เอาเอาเรามีความสุขก่อนดีที่สุดบางทีก็อยากให้แบบน้องๆผู้หญิงหลายๆคนแบบว่าค่อยๆตัดสินใจอะไรเงี้ยเออเพราะบางอย่างคือรักที่มันเป็น toxic มากๆมันมันทุกข์จริงๆอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแบบจากจากคนที่มีประสบการณ์มาก่อนอะไรเงี้ย
มัน
และจริงเราออกจากตรงนั้นมายังไงออกจากวันนั้นน่ะ
มัน
ก็ง่ายมากคือวันหนึ่งมันเมื่อเมื่อเรารู้สึกว่าเราเติมเต็มตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องการใครแบบเทียบกันระหว่างมีเขาแล้วดีกับมีเขาแล้วไม่ดีอะไรเงี้ยก็เลือกเท่านั้นเองถ้าเลือกได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะเดินออกมาเองเลยอะค่ะค่ะ
มันทุกข์ที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยเจอมาตั้งแต่ที่เราอ่านอ่ะใช่ไหมพี่พี่ลุลา
เขากระซิบอะไรกันจ้ะ
เออ
ก่อนจะไปฝากให้น้อง
เออ
ทุกที่สุดเหรอก็คงเป็นเอ่อเป็นนั่นแหละเป็นการที่เหมือนเราตัดตัดออกจากใครสักคนหนึ่งไม่ได้อ่ะเออมันก็ก็เอออารมณ์แบบเรื่องที่ขออ่ะมัน feel นั้นอ่ะมันคือ feel นั้นอ่ะมันมันไม่ได้แล้วจริงๆแล้วมันเหมือนมันรับไม่ได้อ่ะว่ามันไม่ได้อ่ะอะไรเงี้ยพอถึงจุดนึงพอเรารับได้ปุ๊บก็
เออ
ก็เดินออกมาแค่นั้นเองค่ะ
ถ้าพูดถึงใน part การทำเพลงถ้าเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำเพลง
นั่นสิ
มันมียังมันมีโครงแล้วหรือยังว่ามันมาแล้วพรั่งพรูแล้ว
จริงๆเออ จริงๆเราว่าผู้หญิงทุกคนที่มีความรักกันมาก่อนนะก็ น่าจะต้องพบเจอบ้างถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่มัน toxic เลยอะเอิ่ม ขั้นตอนที่เราจะต้องเจออะมันมันมีอยู่แล้วแล้วก็เราเองก็เคยเจอมาแล้วอะไรเงี้ยจนปัจจุบันคิดว่าถ้าเราจะทำเพลงสักเพลงหนึ่งอะคงไม่ได้ทำในมุมที่เหมือนเราออกจากตรงนี้ไม่ได้อะน่าจะทำเพลงในมุมที่เหมือนว่า เราเห็นแล้ว ว่าจริงๆอะควรจะเดินออกมาตั้งนานแล้วแต่ว่าทำไม่ได้แต่ว่าตอนเนี้ยโอเคแล้วอะไรเงี้ยถ้าเราจะทำเพลงนะคะน่าจะเป็นมุมนั้นมากกว่าซึ่งเพลงนี้ก็จะออกเดือนมีนาคม
คือมันมันมามันได้เลยเหรอ
ไม่นานนะทุกคน
ไม่มันมันอยู่ในขั้นตอนไงมันเป็นเขาเรียกอะไรอะวงจรแห่งความสัมพันธ์อะเมื่อถึงจุดหนึ่งที่มันกำลังจะแตกหักแล้วมันอยู่ในช่วงที่เหมือนสาดกันไปมาเนี่ยเออมันมันมันคือจุดที่เราผ่านมาแล้วซึ่งเราไม่ได้เลือกทำเพลงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ขอก็ได้อะไรเงี้ยเออแต่ว่าเพลงที่เรากำลังทำเดือนมีนาเนี่ยมันเป็นมันเป็นวงจรที่จบจากการสาดกันทุกอย่างหมดแล้วมันจบไปแล้วแล้วเราก็เข้าใจแล้ว ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเอาไม่รักก็คือไม่รักอะไรเงี้ย
เอาเป็นว่าแฟนๆสบายใจเนาะพี่ลุลาเนาะ
นั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไร
เออ
หรือว่าเพราะว่า
เลยแค่ศิลปินคนหนึ่งที่อ่อนไหว
กับข่าว
<laughs> กับข่าวเรื่องคนอื่น <laughs> เท่านั้นเอง
หรือว่าเพราะว่าพอเราโพสต์เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลยโพสต์คลิปแสดงว่าเรายังแบบว่า
เออก็
ใช่
เออ
ฉันฉันก็ว่าแล้วแหละว่าคนน่าจะแบบว่าเอ๊ะพี่ลุลามีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่ไม่ฉันมีความสุขดีไป
ไหมมันเพราะว่ามันต่อเนื่อง อ่า
ถือโอกาสสยบข่าวลือด้วยคลิปนั้นไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่เราคิดว่าถ้าเป็นแฟนเมย์ก็จะรู้ค่ะว่าเราเหมือนน่าจะมันอ่านเยอะแล้วมันแบบ มันซึมอะไรเงี้ยเออค่ะ
แต่พอกับคนนี้เราก็แบบความรักคือการเดินทางมากเลยนะ
ความรักคือการเดินทาง
หมายถึงเรากับคนนี้เราไปแบบว่า
อ๋อ
เขาไปกับเราทุกที่เหมือนกันนะคุณ
ก็จริงๆเราเพิ่งจะมีเวลาว่างตรงกันค่ะ ธรรมดาแบบคิวไม่เคยตรงกันเลย พอว่างตรงกันปุ๊บ ก็ แบบสองอาทิตย์อะไปเลย คืออย่าวางแผนนาน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีงานเข้ามา
เออ
อะไรงานเข้ามาก็สองอาทิตย์แล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆเราก็แนะนำว่าถ้าเกิดเราอยากจะรู้จักใครสักคนหนึ่งให้มากขึ้นนะให้ไปเที่ยวด้วยกัน แล้วมันก็จะเห็นมากขึ้นว่าเฮ้ยช่วงที่มีปัญหาช่วงที่ต้องถือของหนักช่วงที่เหมือนหาอาหารทางไม่เจออะไรเงี้ย เขาแบบแสดงออกมายังไงบ้างอะไรเงี้ย
แล้วเขาก็ทำให้เราประทับใจใช่ไหมคะทำไมหัวเราะแรงครับคุณลุลา
เขาหรือเขาหรือเรา เขาหรือเราใครแสดงออกมาตัวตนชัดเจน
เออ
จริงๆเขาเป็นคนที่เอ่อนำนะคือทุกคนจะเข้าใจว่าเราเป็นคนนำจริงๆไม่เลยเราเราปล่อยจอยเราปล่อยจอยให้เขานำเลยแต่ว่าเอ่อเนื่องด้วยเราเป็นคนเดินทางเยอะเราอาจจะเป็นคนเหมือนรู้อยู่แล้วว่าจะต้องเขาเรียก
เดินนำไปก่อน
travel light คือแบบต้องถือของน้อยอ่าอย่างที่เรารู้กันอิตานี่ไม่อะเอากล้องไปทุกตัวเอาเลนส์ไปทุกตัวเอาขากล้องไปอีกอะไรเงี้ย
อ่า หมายถึงเขาใช่ไหม
เขาเออเราก็เลยแบบอ่ะนำไปเลยอะไรเงี้ยก็ดีนะคะคิดว่าเดี๋ยวคงจะมีทริปอื่นตามมาอีกค่ะ
โอ้โห เออ อืมปีใหม่มัน
ค่ะ
happy ขึ้นกว่าเดิมไหมคะคุณ
ปีใหม่เหรอหมายถึงว่ามีมีแฟนเนี่ยเหรออะไร happy อืมปกติค่ะเพราะว่าส่วนมากปีไทยทำงานแยกกันเขาก็ไปทำของเขาเราก็ไปทำของเราอะไรเงี้ยแต่หลังปีใหม่พอเราเคลียร์คิวตรงกันได้ต้องใช้ภาษานี้ค่ะก็เที่ยวฉ่ำเลย
อ่ะใช่กัน อืม เออเที่ยวฉ่ำเลย
จริงๆอะครั้งนี้มันพิสูจน์ยังไงบ้างที่รู้สึกว่าการใช้ชีวิตสองอาทิตย์ด้วยกันที่ ตื่นมาเจอกันเดินด้วยกัน
ก็ก็ดีนะคะ คือเราก็รู้สึกอยู่แล้วว่าเขาน่าจะเป็นคนที่แบบเข้ากับเราได้ดี แต่มันก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่ต้องปรับอะไรอย่างเงี้ยเอ่อแน่นอนปัญหาหนึ่งก็เป็นเรื่องอายุอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า ไลฟ์สไตล์มันค่อนข้างจะตรงกันเยอะมากอะไรเงี้ย อย่างอื่นก็จะเป็นเรื่องของแบบเราอาจจะมีประสบการณ์เยอะกว่าอะไรเงี้ยก็ค่อย
อืม
ๆ แชร์กันไป ถ้าเขาเป็นคนที่เหมือนไม่ใช่คนน้ำเต็มแก้วอ่ะ เป็นคนที่เหมือนเปิดรับฟังอะไรเงี้ยก็จบใช่ค่ะ
เติมได้ตลอด
แสดงว่าทุกครั้งที่มีปัญหาเราตัดสินใจนั่งคุยกันแล้วก็จบตรงนั้นเลยใช่ไหมครับ
ส่วนมากเราจะเคลียร์ไปเลยอ่าแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าที่ต้องเคลียร์เป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าส่วนมากผู้ชายไม่ชอบนั่งเคลียร์นะ เท่าที่เราสังเกตอะไรเงี้ย แต่คนนี้ก็คือ อธิบายให้ฟังอะไรเงี้ย ถ้าเขา มีเหตุผลก็จบอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่แต่ในเรื่องอายุที่เรากังวลที่หลายคนจับตามองว่าเป็นปัญหาแต่พอในวันนี้ภาพที่ออกมามันดูไม่ใช่ปัญหาหลักเลยนะ
ค่ะ เราว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเอ่อไลฟ์สไตล์อย่างที่บอกด้วยหลายๆอย่างมันดูเหมือนจะไม่น่าเข้ากันเนาะแต่ว่า <laughs> เล่น
แต่ณวันนี้คำว่า
เล่นกีฬาแบบดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็ support กันแค่นั้นเองค่ะ คือเราว่าผู้หญิงที่ทำงานเยอะอะแล้วมีบทบาทในในหน้าที่การงานของเราเยอะอะอาจจะต้องหาแบบผู้ชายที่เขาเติมเต็มในตัวเขาเองแล้วก็ support เราในมุมที่ เหมือนรักและชอบในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เราทำอ่ะแล้วมันก็จะยิ่งเหมือนแบบไม่มีใครฉุดรั้งใครอะไรเงี้ยเพราะที่ผ่านมาเราจะมีปัญหาว่าพอเรายิ่งขึ้นสูงนะอีกคนนึงเขาก็จะรู้สึกเหมือนหนาวๆร้อนๆอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนขึ้นไม่ถึงอะไรอย่าง
ค่ะ
เออ
นี้
อ่าเหมือนมันอาจจะมี position ที่มันต่างกันเยอะอะไรเงี้ยก็ก็นั่นก็จะเป็นปัญหาของเราที่ผ่านมาแต่ว่าคนนี้เหมือนเขา support ทุกอย่างเขารักเขาชอบเขาภูมิใจในงานที่เราทำชอบในสิ่งที่เราเป็นจบเลย
ไม่งั้นใน part ของเราอ่ะเราปรับตัวยังไงให้ไปเหมือนว่า ไปอยู่กับเขาให้ได้อ่ะเพราะว่าที่ผ่านมามันต้องมีประสบการณ์
ก็ เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยแล้วก็เราจะเป็นคนนิสัยเสียหนึ่งคือถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะคบคนเนี้ยเราจะทำชั่วใส่เขาก่อนเลย
อืม
ร้ายๆ
ให้ให้เขารู้
ให้รู้ไปเลย
ให้รู้นิสัยไปเลย
เออ
ว่าฉันร้ายแบบนี้ฉันงี่เง่าแบบนี้ฉันเออแบบหน้าถีบแบบนี้เลยนะทำไปก่อนเลย เสร็จแล้วก็ถ้ามันดูทรงว่าเออมันรับได้ว่ะ
เออ
ก็ค่อยเอาส่วนที่ดีมามอบให้ทีหลังอะไรเงี้ยเออ
พี่รู้รู้สึกยังไงกับอ่าหลายคนที่ก่อนหน้านี้อาจจะมองว่าเฮ้ยคู่เราอาจจะไปไม่รอดแต่วันนี้คุณสามารถคู่คุณสามารถทำแบบจับมือกันมาได้ไกลขนาดนี้ลบคำสบประมาทของเขาได้อย่างเงี้ย
ก็เราว่าเป็นยุคด้วยค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราว่ามันคงยากกว่านี้เยอะ ทั้ง position ของสังคมทั้งสภาพแวดล้อมที่หล่อหลอมกันมาคนละยุคอะไรเงี้ย แต่ปัจจุบันเรารู้สึกว่าทุกอย่างมัน มันเท่าๆกันน่ะ เอออาจจะต่างกันนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่เผอิญว่าที่ที่เขามาหรือว่าสิ่งที่เขาชอบและนิสัยที่เขาเป็นนะมันดันเข้ากันได้ อย่างที่บอกมันก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์เยอะประสบการณ์น้อย ถ้าเปิดใจรับฟังทั้งคู่ มันก็จะไม่ค่อยทะเลาะกัน เออเราจะเห็นใจคู่อื่นมากกว่า <laughs> บอกตรงๆเราเห็นใจคู่อื่นมากกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างของเรามันเหมือนมันจะมีมีตัวอย่างให้เห็นเยอะว่าเราไปเล่นกีฬาด้วยกันเราไปทำกิจกรรมด้วยกันอะไรเงี้ย แต่คู่อื่นมันเหมือนพออายุต่างกันปุ๊บ ก็จะมีคำแบบที่ทำให้เขารู้สึก อ๋อไม่รู้จะอธิบายยังไงอะไรเงี้ยแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบเป็นกำลังใจให้ทุกๆคู่ค่ะ เพราะว่าความรักมัน มันมันมันเราเราบางทีเราก็เลือกไม่ได้อะความรักมันเลือกเราเองอะเพราะฉะนั้นก็ก็ให้กำลังใจทุกคู่ละกันที่ที่อายุต่างกัน
อืม
แล้วก็ค่อยๆเดินกันไปอะไรเงี้ย
คนนี้แหละเนาะคือเจ้าชายที่ตามหา
<laughs> ตอบไม่ได้เดี๋ยวรอตาย
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเอาเป็นว่าก็ happy กับ ปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวว่ากันเลยอะ
โอ โอเคครับขอบคุณพี่ลูค่ะ
ค่ะ
ตอบสวยทุกครั้งเลยอ่ะ
โอ้มัน
<laughs>